มีการตรวจพบนะครับว่านักกีฬาอีสปอร์ตเกม
เออ
Arena of Valor หรือ ROV นะครับ นางสาวนภัสวราสินหรือโตเกียวกูนะฮะ
อืม
ได้แอบติดตั้งโปรแกรมควบคุมจอที่เปิดเผยต่อมาว่าคือ Team Viewer นะฮะ ซึ่ง
อืม
นอกเหนือจากโปรแกรมที่กำหนดให้ติดตั้งบนมือถือใช้การแข่งขัน นะฮะก็คือ ใครๆก็รู้นะครับว่าการแข่งขันเนี่ยก็ไม่ให้ติดตั้งแอปอะไรอื่นใดเลยนอกจากแอปเกม
อ่า ครับ
นะครับรวมถึงแอปที่อาจจะไม่มีการ doxing นะฮะแต่พวก โปรแกรมควบคุมจอเนี้ย ไม่ได้
อืม
ไม่อนุญาตเด็ดขาดนะฮะแต่อันนี้คือติดตั้งมา
ครับ อ่า
ก็คือให้คนอื่นเนี่ยสามารถควบคุมคอมเพื่อเล่นเกมแข่งแทนตัวเองซึ่งมีความผิดนะครับตามรายการที่ 9.13 ของคู่มือเทคนิค e-sport โดยใช้ซอฟต์แวร์ของบุคคลที่ 3 ที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือการดัดแปลงฮาร์ดแวร์ในระหว่างการแข่งขัน ในการแข่งขันประเภททีมหญิงนะครับของเกม ROV นะครับเมื่อวันที่
อืม
15 ธันวาคมที่ผ่านมาที่ไทยเจอกับเวียดนามนะฮะ
ครับ
กรรมการในสนามได้ขอหยุดเกมนะครับหลังเห็นโตเกียวโกนะครับผู้เล่นทีมไทยสลับไปใช้แอปอื่นนอกเหนือจากตัวเกม ซึ่งเจ้าตัวรีบลบโปรแกรมไปทันทีแล้วก็เข้าการแข่งขันต่อ
อืม
แต่สุดท้ายทีมไทยก็แพ้ทีมเวียดนามไป 3-0 เกมนะครับ ทำให้หล่นมาสายล่างต้องแข่งกับสปป.ลาวเพื่อชิงตั๋วเข้าไปชิงเหรียญทองนะครับ
ฮะ
ทำให้สมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยหรือ
อืม
TESF นะฮะต้องปลดเธอออกจากการแข่งขันโดยประกาศยอมรับและปฏิบัติตามการตัดสินโทษส่วนบุคคลที่ออกโดยหัวหน้าเทคนิคการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตที่มีต่อนักกีฬาไทยนะครับ
ฮะ
คุณนราพัฒน์ ทีม Arena of Valor ในการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 33 นะฮะ ก็ มีผล นะครับถูกขับออกมานะครับผมจากการแข่งขันในครั้งนี้ สมาคมยอมรับครับว่าการตัดสินที่เป็นที่สิ้นสุดนี้นะครับ ก็ยอมรับแล้วก็เน้นย้ำถึงความสำคัญสูงสุดของการแข่งขันอย่างยุติธรรมหรือแฟร์เพลย์อย่างเคร่งครัด สมาคมจะดำเนินการสอบสวนภายในและยกระดับมาตรฐานทางจริยธรรมและเทคนิคของนักกีฬาต่อไปเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้นอีก เช่นเดียวกับทางต้นสังกัดนะครับของ
อืม
โตเกียวโกคนนี้นะครับอย่างเทลอนนะฮะออกแถลงการยุติบทบาทการเป็นนักกีฬา ของเธอคนนี้นะครับ กับทางสโมสรโดยแถลงการจากสโมสรนะครับก็ระบุว่า เทลอนเนี่ยเห็นพ้องไปในทิศทางเดียวกันกับผลการพิจารณาและคำวินิจฉัยของ Technical Delegate หรือคณะกรรมการเทคนิคในการแข่งขันกีฬาอีสปอร์ตรายการ AOV ประเภททีมหญิงจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ประจำวันที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2568 โดยนักกีฬาอีสปอร์ตนางสาวนภัสวรสิทธิ์ได้ทำการฝ่าฝืนกฎสำคัญในระหว่างการแข่งขันและได้ถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 นี้ องค์กรได้ยุติบทบาทของการเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตคนดังกล่าวภายใต้สังกัดถือว่าสิ้นสุดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมหรือวันนี้เป็นต้นไป ทางการีน่าต้นสังกัดของเกม ROV นะครับก็
ครับ
ออกประกาศเช่นเดียวกันนะครับว่าแบนนักกีฬารายนี้ถาวร นะครับก็รับทราบ ตาม ประกาศจากสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับก็
อืม ครับ
ตัดสินให้ ออกถูกตัดสิทธิ์ออกจากการแข่งขัน Arena of Valor ทุกรายการที่การีน่าจัดการแข่งขันขึ้นครับ
อืม ครับ
ตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาคมนี้เป็นต้นไป การีน่ายังคงยืนยันจุดยืนในการยึดมั่นกฎกติกาและมาตรฐานทางแข่งขัน มาตรฐานการแข่งขันอย่างเคร่งครัดเพื่อรักษาความถูกต้องความโปร่งใสและจริยธรรมของการแข่งขัน e-sport
อืม
แต่ วันที่เกิดเรื่องนี้นะครับผม คุณจอมคนพุ่มศรีนินหรือ Give Me a Kiss นะครับหนึ่งใน player ของทีมได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านแฟนเพจนะครับว่า พอรู้แล้วก็ใจสลายแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดค่ะ ซึ่งโพสต์ดังกล่าวได้มีคนในวงการรวมถึงเพื่อนร่วมทีมและโค้ชนะฮะเข้ามาแสดงความเห็นและแชร์กันอย่างท่วมท้น
อืม อืม ครับ
และวันเดียวกันครับมีการจับภาพได้ว่า player อย่างโตเกียวเกิร์ลนะครับได้มีการหลุดชูนิ้วระหว่างการถ่ายทอดสดการแข่งขันนะครับและหลังจากที่เธอ ได้ถูกเปลี่ยนตัว ออกจากสนามไปในเกมที่เจอกับเวียดนามนะครับในหลังจากนั้น
อืม ครับ
ก็มีกระแสในกลุ่ม community ที่พูดคุยกับ player รายนี้นะครับ ก็ รายหนึ่งในชุดนี้นะครับอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับถูกจับได้ว่ามีการติดตั้งโปรแกรมนอกเหนือจากที่กำหนด เช่นเดียวกันและมีโอกาสที่ถูกแบนจากความผิดดังกล่าวซึ่งยังไม่ได้มีการยืนยันหรือประกาศอย่างเป็นทางการนะครับ
อืม อ่า ครับ
อย่างไรก็ตามล่าสุดทาง
อินนี่เอ็กอ่า
เจนนี่เอ็กซ์นะฮะอีกหนึ่งผู้เล่นในทีมนะฮะออกมาโพสต์ข้อความในช่วงเช้าของวันนี้นะครับ วันนี้ขอโฟกัสแข่งโฟกัสหน้าที่ตัวเองก่อนแล้วจะมาตอบข้อสงสัยทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากอ่านทุกคอมเมนต์ทั้งที่ดีและไม่ดีแล้วเดี๋ยวออกมาพูดค่ะขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจจะพยายามทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดเท่าที่จำได้นะคะ
อืม
มาจนถึงประธานสหพันธ์กีฬาอิเล็กทรอนิกส์แห่งเอเชียและนายกสมาคมกีฬาอีสปอร์ตแห่งประเทศไทยอย่างคุณสติโหลทองนะครับออกมาประกาศว่าทีม ROV หญิงทีมชาติไทยถอนตัวจากการแข่งขัน ซีเกมครั้งที่ 33 แล้วเรียบร้อย โดยกล่าวว่าขอประกาศว่าประเทศไทยจะถอนตัวนักกีฬาทีมหญิง AOV ออกจากการแข่งขันซีเกมครั้งที่ 33 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเราเคารพในทุกกติกาเราเคารพในมิตรภาพเราเคารพในความเป็นกีฬาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นเกินความรับผิดชอบครับเพราะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ แต่ในฐานะประเทศเจ้าภาพไม่สามารถที่จะปล่อยให้การแข่งขันดำเนินต่อไปได้เราทราบว่าในเช้านี้ประเทศไทยกับทีมสปป.ลาวกำลังดำเนินการแข่งขันอยู่ขอบคุณท่านนายกโจนาธานที่ไม่ได้ประท้วงประเทศไทย
ครับ
จนจะถอนตัวในการแข่งขันเช้านี้เป็นสปิริตของเราชาวอาเซียนครับ
อืม ครับ
ขอบคุณนักกีฬาทีมชาติสปป.ลาวด้วยครับที่ขึ้นเวทีให้เราให้เกียรติประเทศไทย
อืม
ครับเป็นการประกาศครับระหว่างการแข่งขันที่ มีโปรแกรมระหว่างทีมไทยกับทีมลาวนะครับในช่วงเช้า ในรอบชิงสายล่าง ครับที่เวียดนามได้ไปรออยู่ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ
อ่า ฮะ
ซึ่ง นาทีต่อมาเนี่ยซึ่งในเวลาต่อมานะฮะก็มีการเล่าเรียบร้อยหลังจากที่เรา เกริ่นไปแล้วเนาะว่าเจนี่เอ็กจะเล่านะครับคลิปนี้ แต่คลิปมีคิดเนี่ยเล่ามานะครับ
ครับ ฮะ
เล่าวินาทีตอนจับโป๊ะเลยนะครับว่าตอนนั้นเป็นแมตช์ที่เจอกับเวียดนามในเกมแรกหนูนั่งข้างเขาตอนแรกหนูสังเกตว่าเขามาขอเครื่องไป test และขอจัดเซต หรือจัด item หนูก็งงว่าเอ๊ะในเมื่อมีเครื่องของตัวเองอยู่แล้วจะเอาเครื่องที่ใช้แข่งเนี่ยไปจัดเซตทำไมทำไมไม่ใช้เครื่องตัวเองซึ่งเขาอ้างว่าไม่มีอินเทอร์เน็ต
อืม อืม
แต่การที่เราจะเบิกโทรศัพท์ส่วนกลางที่ใช้แข่งได้ต้องให้โค้ชเซ็นยินยอมแต่โค้ชไม่ได้เซ็นยินยอมให้เขาก็มีท่าทีที่กังวล
อืมครับ
ต่อมาครับพอถึงตอนที่รับอนุญาตที่ขึ้นไปเต็มตัวบนเวทีได้เขาก็รีบขึ้นไปก่อนเลยคนแรกนี่เป็นจุดที่สองที่หนูสังเกตหนูเลยรู้สึกว่าเริ่มแปลกๆแล้ว
อืม นะ เนี่ยฮะหลายคนก็ย้อนไปดูนะว่าเห็นพฤติกรรมแปลกๆว่าเอ๊ะทำไมเอามือถือถึงสอดไว้ใต้กระดาษ
อืม
ก็มี นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยทำไมถึงสอดไว้ใต้กระดาษ
อืม
แล้วทำไมเวลาเล่นเอ๊ะมีท่าทีที่แบบว่าคือ เนี่ยเขาเอามือถืออย่างนี้ใช่ไหม เนี่ยเขามือถืออย่างเงี้ยแล้วมันแบบ เนี่ย ได้อย่างเงี้ย แบบเหมือนไม่อยากให้ใครเห็นอ่ะ เขาก็จะจับสังเกตได้ตรงนั้นนะครับ ซึ่งนั่นแหละก็นำไปสู่การแบนนะครับแล้วมันทำให้ วงการอีสปอร์ตนั้น แล้วก็วงการแล้วก็ทำให้ประเทศไทยได้เสื่อมเสียไปด้วย นะครับ
ครับ
ก็คือหมดเลยอ่ะ
เอาจริงภายใต้ ซีเกมที่จัดมาในครั้งนี้เนี่ยก็มีเรื่องเสียๆเยอะพออยู่แล้ว
อืม นะ ก็นั่นแหละครับผมก็อย่างน้อยเขาก็จัดการไปบ้างแล้วแหละ นะ อย่าให้เป็นอย่างนี้อีกนะครับ เราก็ ทุกวันนี้กว่าจะมีอีสปอร์ตขึ้นมาในประเทศไทยได้ก็ฝ่าฟันอุปสรรคมาขนาดไหนเนาะเขาก็รู้กันอ่ะ
อืม
นะครับอย่าให้มันเป็นอย่างนี้อีกนะครับ ผมขอละ นะเล่นกันอย่างแฟร์ เอาแล้วนะครับ
ก็เป็นเรื่องช็อกระดับชาตินะฮะ
ใช่ช็อกจริงๆ
ที่ก็อาจจะไม่อยากให้ปล่อยผ่านสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่า
อืม อ่ะ เออ
อันนี้ก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่า
อืม
ถ้า จะใช้อะไรอย่างนี้ในการแข่งขันระดับประเทศระดับชาติอย่างนี้
อืม
ผลที่ตามมาจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อืม เออนะ
อันนี้ก็เป็นหนึ่งในกรณีตัวอย่างที่เป็นเรื่องได้เหมือนกันนะฮะ
ใช่ครับอ่ะแต่จริงๆแล้วเนี่ย นะครับทาง มันมีแชทที่ออกมานะครับเพจอัตโนเขาเป็นคนแชร์ลงมาแต่ว่าไม่รู้จริงหรือเปล่านะ
อืม
แต่ว่ามันเป็นข้อความแชทอะไรสักอย่างที่มันเขียนยาวเหยียดนะครับแล้วก็มีหน้าโปรไฟล์ที่ของโกเกียวเกิลนั่นแหละเขาก็บอกว่าเกียวสุ่มตอบนะถ้าเกียวโกงมาคงชนะไปแล้วถามจริงมาโกงยังไงเกียวเล่นเองแต่เกียวตื่นสนามมากจนเป็น panic ทุกคนไม่รู้อะไรหน้างานเลยเกียวต้องถูกส่งมาโรงพยาบาลเพิ่งได้เล่นโทรศัพท์เสียบสายลิงก์กับมือถือมาไม่สามารถแชร์จอโกงอะไรได้ทั้งนั้น คุณไม่รู้คุณมาทำแบบนี้คุณทุกคนทำแบบนี้เกียวตอบอะไรได้เรื่องชูนิ้วกลางเกียวเล่นกับโมเพื่อนข้างๆเพราะตอนหันไปกล้องมันจับที่หน้าคนอื่นอยู่คือแย่เล่นกับเพื่อนเพราะเครียดมาก panic จนสลบเลยเขาต้องส่งมาโรงพยาบาล
อืม